สวัสดีค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ได้มีการเปิดการทดสอบ สี่จี ในเมืองไทยกันไปแล้วนะคะ โดยความร่วมมือของกระทรวง ไอ ซี ที กสทช TOT กสทโทรคมนาคม AIS และ Digital Phone เรียกได้ว่าฮือฮาทีเดียวค่ะ วันนี้ก็เลยจะขอสรุปเรื่อง สี่จี ใน สาม นาทีนะคะ เพราะหลายคนพอได้ยินปุ๊บบอกว่า โอ้ ประเทศไทยจะได้ใช้ สี่จี แล้วหรือเปล่า คำตอบก็คือยังค่ะ ยัง อันนี้ยังเป็นเพียงแค่การนำมาทดสอบเชิงเทคนิคชั่วคราวที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรเชิงพาณิชย์กันอยู่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมของภาครัฐในการบอกใบอนุญาต และความพร้อมของผู้ให้บริการรวมถึงดูความต้องการของคนไทยเกี่ยวกับการใช้งานโมบายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงด้วยค่ะ ว่ากันถึงเทคโนโลยี สี่จี หรือว่า Long Term Evolution แอล ที อี นี้นะคะ เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีอนาคตที่สามารถตอบสนองการใช้อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงได้ดียิ่งขึ้นมาก ๆ ด้วยความเร็วดาวน์โหลดสูงสุดถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต per sec เร็วกว่า สามจี ในปัจจุบันถึง เจ็ด เท่าค่ะ สามารถส่งไฟล์วิดีโอความละเอียดสูง แล้วก็ถ่ายทอดสดแบบ Live Broadcast แบบ Real Time และให้บริการ Cloud Service รวดเร็วไม่มีdelay เหมือน สามจี เลยนะคะ ก็จะช่วยสนับสนุนการทำ e-learning การรักษาโรคทางไกล รวมไปถึงการชมภาพยนตร์ความละเอียดสูงบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งก็เหมาะมากค่ะสำหรับการทำธุรกิจมัลติมีเดียในอนาคตค่ะสำหรับพื้นที่ในการทดสอบตอนนี้ก็มีอยู่ สอง ย่านความถี่ด้วยกันนะคะ ก็มีความถี่ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์บริเวณถนนพระรามหนึ่ง ตั้งแต่มาบุญครองไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ และบริเวณศูนย์ราชการกระทรวง ไอ ซี ที และสำนักงาน TOT แจ้งวัฒนะ โดยเปิดให้ทดสอบกันถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ ส่วนย่านความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก็จะเปิดทดสอบที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดทดสอบกันถึงช่วงประมาณต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ค่ะสำหรับประชาชนที่อยากจะทดสอบต้องไปยืมใช้อุปกรณ์ที่เรียกกันว่า ยู เอส บี Dongle ที่รองรับ สี่จี ที่ AIS Shop สาขาที่เขาให้บริการทดสอบ สี่จี ในโซนที่จัดไว้ให้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเอากลับไปทดลองที่บ้านได้ค่ะสำหรับในต่างประเทศนะคะ เขาก็มักจะให้บริการ สามจี กับ สี่จี เนี่ยควบคู่กันไปค่ะ โดย สามจี จะเป็นโครงข่ายหลักที่ครอบคลุมพื้นที่สำหรับใช้งาน Data ในชีวิตประจำวันทั่วๆไป ส่วน สี่จี ก็จะเหมาะกับกลุ่มเฉพาะที่มีการใช้งานเชิงลึก ที่ต้องการความเร็วความแรงเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วถามว่าไทยจะได้เริ่มใช้ สี่จี กันจริง ๆ เมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับนโยบายเชิงพาณิชย์ของ กสทช นะคะว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ ซึ่งทางโอเปอเรเตอร์อย่าง AIS เขาก็บอกว่าหากภาครัฐเปิดประมูลใบอนุญาต ก็พร้อมทำทั้ง สามจี และ สี่จี เลยล่ะค่ะ แต่ว่ามือถือ สามจี ที่ขายกันอยู่ในไทยเนี่ยยังไม่รองรับ สี่จี นะคะ แต่เมื่อเปิดใช้กันจริง ๆ แล้วเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็เข้ามาขายกันเองล่ะค่ะสำหรับรายละเอียดที่เราว่าไปทั้งหมดนี้นะคะ ติดตามอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ สวัสดีค่ะ